เอาผีน้อยแล้วกัน ตอนนี้ 18 นาทีเหลืออีก 18 นาทีนะ เพิ่งผ่านไปแค่ <laughs> นาทีกว่าๆเอง รู้สึกเหมือนเวลายาวนานมากเลย ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มกระสุนเป็น2นัดเนี่ย เราจะมีโอกาสปล่อยสปอร์ได้มากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันนับเป็น5ครั้งไง ลองดูก็ได้ ทดลอง เน้นในเรื่องของการยิงสปอร์ต้นไม้นี้ให้มันกระจาย damage ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ศัตรูอาจจะเข้าใกล้เรายากขึ้น ผมเอาผีน้อยมาก่อนแล้วกัน อารมณ์เหมือนปืนรดน้ำต้นไม้ยังไงก็ไม่รู้นะ ปืนเนี้ย <laughs> แบบรดน้ำต้นไม้แล้วให้ต้นไม้มันออกมาโจมตี ซึ่งมันโจมตีแรงมากนะ มันเป็นเหมือนเป็นทุ่นระเบิดได้ด้วย อันนี้ผีจะเพิ่ม speed ในการโจมตี ของนี้จะมีโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อเลือดเต็ม